โคกหนองนาของคุณแอลเพิ่นนะครับเพิ่นกำลัง ได้เฮ็ดใหม่นะครับในเนื้อที่10ไร่เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบ่แม่นว่าเฮ็ดเล่นๆนะครับใส่ที่ทั้งเบิด10ไร่นะครับในการเฮ็ดโคกหนองนาเท่านี้อยากถามว่ามีแนวคิดจังไดครับในการเฮ็ดโคกหนองนานี่เนาะ
อันที่เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ คือแบบว่าพ่อกับแม่ ปกติเลาสิเฮ็ดของเลาทุกปีทุกปี บาดทีนี้ มันติดปัญหาตรงที่ว่ามันบ่มีแหล่งน้ำ
อืม
ขาดน้ำเลยค่ะ
ครับ
ก็เลยมีความคิดว่า เอ๊ะ สิเฮ็ดจั่งใด คือบางปีพ่อแม่ปลูกผักเนาะ ก็ต้องโละถิ้มไปเลย เพราะว่าหยัง เพราะว่าน้ำบ่มี
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขออนุญาตให้แนะนำตัวนะครับ
ค่ะ ชื่อว่า พรหมรินทร์ บุญเจริญค่ะ ชื่อแอลค่ะ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อแอลค่ะ
ซื้อแอลนะครับมื้อนี้นะครับพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเยี่ยมโคกหนองนาของคุณแอลเพิ่นนะครับเพิ่นกำลัง
ค่ะ
ได้เฮ็ดใหม่นะครับในเนื้อที่10ไร่เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบ่แม่นว่าเฮ็ดเล่นๆนะครับใส่ที่ทั้งเบิด10ไร่นะครับในการเฮ็ดโคกหนองนาเท่านี้อยากถามว่ามีแนวคิดจังไดครับในการเฮ็ดโคกหนองนานี่เนาะ
อันที่เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ คือแบบว่าพ่อกับแม่ ปกติเลาสิเฮ็ดของเลาทุกปีทุกปี บาดทีนี้ มันติดปัญหาตรงที่ว่ามันบ่มีแหล่งน้ำ
อืม
ขาดน้ำเลยค่ะ
ครับ
ก็เลยมีความคิดว่า เอ๊ะ สิเฮ็ดจั่งใด คือบางปีพ่อแม่ปลูกผักเนาะ ก็ต้องโละถิ้มไปเลย เพราะว่าหยัง เพราะว่าน้ำบ่มี
อืม
ค่ะ คือปีที่แล้วปลูกหอมกระเทียมจั่งซี้ก็บ่พอสิได้แก่
ครับ
ค่ะ น้ำหมดปั๊มไดเสีย ก็คือถิ้มเลยนะค่ะ เน่าถิ้มเลยเลยนะ ค่ะตายถิ้มเลยก็บ่ได้หยัง
อืม
ก็เลยมีความคิดว่า เอ๊ะ สิเฮ็ดจั่งใดดีน้อ อยากเฮ็ด ก็เห็นในคลิปใน YouTube ในหยังจั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับ
พอดีเพิ่นมีโครงการโน่นนี่นั่นเนาะ เกี่ยวกับพวกโคกหนองนาจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ก็เลยอยากเฮ็ด แต่ว่าพ่อกับแม่เพิ่นก็บ่เห็นด้วยเดะ
อ๋อ
เออ เพิ่นบ่เห็นด้วยเลย เพราะว่า เพิ่นบอกว่าเฮ็ดอยู่บ่หนู แม่ว่าบ่ต้องเฮ็ดดอกมันสิเสียที่เสียไร่เสียนาถิ้มซื่อซื่อเพิ่นว่า
ครับ
เพราะว่านาเรามันก็เป็นนาลุ่มอยู่มันเฮ็ดข้าวพอได้อยู่เพิ่นว่า
อืม ครับ
แต่ว่ามันผั้น เฮ็ดจั่งใดอยากเฮ็ดแรง
อ๋อ
ด้วยความอยากเฮ็ดแรงเนาะค่ะ
ครับ
ก็ ไปเข้าโครงการติล่ะบัดนี้ ไปสมัครเข้าโครงการนำเพิ่น
อืม อืม
ของพช. น่ะค่ะ ของพัฒนาชุมชน
ครับ
ค่ะ อยากเฮ็ด ตอนที่ไปอบรมพ่อกับแม่ก็ยังบ่ทันเห็นด้วยเดะ ก็รู้บ่ใช้วิธีหยัง
อืม
ส่งคลิปลง YouTube ให้เพิ่นเบิ่งทุกมื้อทุกมื้อ ด้วยความว่าอยากเฮ็ดแรง บัดนี้
อืม
พอเพิ่นเบิ่งเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะค่ะซุมื้อซุมื้อเอ้ยเพิ่นมักติล่ะค่ะเทิงผัวเทิงเมียเบิ่งทุกมื้อค่ะเออเบิ่งทุกมื้อ
อื ม ครับเพิ่นก็เลยใจอ่อนให้เราเฮ็ด
แม่นค่ะเพิ่นก็ใจอ่อน
นะครับ ใจอ่อนบัดนี้จั่งใดจั่งลงมือเฮ็ดทั้งทีเดียวเลย10ไร่นี่แหม
ค่ะ อัน ก็คือตอนแรกก็จริงๆไอ้สมัครของพัฒนาชุมชนเนาะค่ะมันจะได้แค่3ไร่
ครับ
ค่ะได้3ไร่บัดทีนี้ มัน อยากเฮ็ดให้มันต่อเนื่องให้มันเสร็จไปเทื่อเดียวน่ะค่ะ
อื
ก็เลย
ม
จ้าง ในส่วนที่ทุนของเจ้าของน่ะค่ะจ้างเฮ็ดต่อลงมาให้มันต่อเนื่องกันลงมาเลย
อืม
ค่ะ
ก็เลยเป็นทั้งเบิด10ไร่เนาะ
ค่ะแม่นค่ะรวม
บัดนี้เราได้แบ่งออกจั่งใดน้อพื้นที่ใช้สอย10ไร่นี่นะครับ
พื้นที่ใช้สอยเนาะค่ะ
ครับ
เป็นตอนนี้คือมันเพิ่งเฮ็ดใหม่เนาะ
ครับ
มันเพิ่งเฮ็ดใหม่มันก็เลยยังแนมเบิ่งมันยังบ่ทันเป็นรูปเป็นร่างอยู่ปานใดเนาะ ก็สิเหลือตอนนี้คือเหลือเฮ็ดนาแค่ไร่กว่าๆเองเด้อค่ะภายใน 10ไร่นี่
อืม ภายใน10ไร่นี่ก็จะเป็นไร่กว่าๆนี่สำหรับเฮ็ดนา
แม่นค่ะก็เกือบ2ไร่อยู่ดอกไว้เฮ็ดกินข้าวตัวนี้ก็สิเป็นกำลังเฮ็ดไว้อยู่ตรงนี้ก็สิเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่เด้อค่ะ
ครับ อืม อ
เฮ็ดแบืบอินทรีย์ค่ะปีแรก
ม เฮ็ดแบบอินทรีย์เนาะ
ค่ะอินทรีย์ค่ะ
ครับบัดนี้ก็ที่อยู่อาศัยนี่เราแบ่งไว้เท่าใดเกาะ
ประมาณก็สิประมาณ10%อยู่ดอกค่ะ10อยู่10ถ้าแบ่งเป็น10ส่วนเนาะโอ๊ย
อ๋อ
ถ้าแบ่งเป็น100ส่วนเนาะก็สิประมาณ10ส่วนเนาะ
อืม
ค่ะ
ครับ อันนี้ที่เราเห็นนี่เป็นบ่อหยังเกาะครับนี่
ตัวนี้บ่คะตัวนี้สิเป็นกำลังสิเป็นบ่อหอยโข่งค่ะ
อื
บ่อแม่พันธุ์หอยโข่งเนาะตัวนี้ในส่วนนั้นก็สิเป็น
ม
ปลานิลค่ะปลานิลแปลงเพศแล้วก็ปลานิลเขาเอิ้นปลานิลหยังปลานิลธรรมดาน่ะนะที่ว่าออกไข่ออกลูกได้อะนะ
อ๋อ ครับ
ค่ะกำลังอยู่ในช่วงกำลังขยายพันธุ์
อืม
จ้ะ
ครับตัวนี้ก็กำลังลงเนาะคิดว่าสิมีการเลี้ยงหอย
ค่ะ แม่นค่ะ
เลี้ยงปูเลี้ยงปลา
ค่ะ
ครับตัวนี้นะครับเพิ่นก็เฮ็ดกระซังไว้อย่างดีตอนนี้กำลังเริ่มต้นเนาะ
ค่ะกำลังเริ่มต้นค่ะ
ต้นตัวนี้บ่ทันได้พอเดือนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่นค่ะ ก็
แต่ว่าพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเพิ่นนี่เพราะว่าเพิ่นได้มีการเฮ็ดโครงการขนาดใหญ่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็เลยมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับว่าเพิ่นความคิดเพิ่นแนวใดแล้วก็แนวคิดเพิ่นสิเฮ็ดจะไปจังไดต่อไปจังซี่นะครับ ครับ ครับบัดนี้ส่วนที่เฮาขุดนี่เฮาต้องการไว้เฮ็ดหยังครับนี่
โซนแรกเนาะค่ะสิแบ่งเป็น3ไร่คือกัน
ครับ
ก็สิเอาเป็น สิเน้นเป็นสวนผลไม้เนาะจ้ะเนาะจะบ่มีไม้ป่าเด้อโซนนี้สิเป็นสวนผลไม้หมดเลยสิทดลองปลูกทุเรียน
อืม ครับ
คือที่ลงๆไว้นี่คือผลไม้ทุกชนิดเลยค่ะอย่างละนิดละหน่อย
อืม อ
ผสมกันไปืนะค่ะเราสิบ่ปลูกเทื่อเดียวตูม
ม
เทื่อเดียวอย่างเดียวบ่แม่น อย่างละ10ต้น5ต้น10ต้นประมาณจั่งซี้นะค่ะค่ะ
อื มครับ
ก็คือที่เห็นนี่คือบักม่วงตัวนี้ก็สิเป็นพวกสายพันธุ์หายากเด้อค่ะนี่ก็สิมีบ่หลายอย่างละต้นสองต้น
อืม ครับ
ค่ะเราก็สิเน้นแบบ ที่แบบว่ามันหายากแหน่มันเป็น ตัวนำเข้ามานำนั่นนะค่ะ เราสิเอามาขยายพันธุ์มัน
อ๋อ
ค่ะ
กะใจว่าโคกหนองนาอันนี้ก็สิเป็น ส่วนแรกนี่สิเป็นสวนผลไม้เนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เป็นหลากหลายอย่าง
แม่นค่ะ
บ่ได้ปลูกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเป็นพิเศษนะครับ
แม่นค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เลี้ยวไปก็จะเห็นกล้วย ที่ว่าเขาปลูกอยู่
ค่ะ อันกล้วยนี่คือเราเฮ็ดเป็นพี่เลี้ยงค่ะ เพราะว่ากว่าผลไม้มันสิใหญ่เนาะ
อ๋อ
ก็ตั้ง3-4 ปีเนาะค่ะ แต่ละอย่างเนาะ ในระยะเวลา3-4 ปีนี่ เราจะต้องมีรายได้จากกล้วย
อ
แน่นือนคือต้องจากกล้วยค่ะ
ม ครับ
ค่ะ
อ๋อก็คือกล้วยนี่ให้มาเป็นพืชพี่เลี้ยงเนาะ
แม่นค่ะเป็นพี่เลี้ยงแม่นค่ะ
เป็นโฮมเป็นเงาให้ต้นไม้นะครับ
ค่ะ ก็จะมีตะไคร้ค่ะ ที่กำลังเริ่มปลูก ทุกจุดเลยค่ะ จะเป็นตะไคร้
อืมตะไคร้นี่เพื่อซอยหยังก่อน
ตะไคร้บ่คะ ก็หนึ่งก็อันดับ สาเหตุที่ปลูก แรกแรกเลยก็คือ ก็รายได้นี่ล่ะค่ะ
รายได้เนาะ
ค่ะ อันดับสองก็คือการพังทลายของดินนำ จ้ะ
อืม
เพราะว่าคือเราปลูก โอ๊ย เราขุดตรงนี้เสร็จปุ๊บ มันพังเลยเห็นบ่คะ เพราะว่าฝนมันลงมาปุ๊บพังเลย
อืม
สิให้ไปปลูกหญ้าแฝก
ครับ
หญ้า คือแบบมันบ่ทันแล้วนะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาขุดใส่พวกช่วงหน้าฝนพอดีเนาะ
แม่นค่ะ ขุดใส่หน้าฝนค่ะ
ครับก็เลยปลูกตะไคร้นะครับไว้นะครับ
ค่ะ
อันนี้เพิ่นได้ปลูกตะไคร้นะครับแล้วก็ลอกแรกนะครับเฮ็ดเป็นสวนผลไม้บัดนี้การขุดบ่อน้ำเนี่ยเราขุดไปตลอดแนวนี่เฮาเฮ็ดเพื่อหยังก่อน
ตรงนี้บ่คะ
แม่นแม่นครับ
อันนี้ก็สิเพื่อที่ว่ากระจายความชื้นให้รอบแปลงค่ะ
อืม
คือที่ตรงนี้ที่มันจะเอียงลงมาจั่งซี้เนาะค่ะ
ครับ
ก็เลยเฮ็ดเป็นคลองไส้ไก่ต่อมาจากตรงนู้นสุดสุดพู้นมานี่ มานี่ก็เพื่อบังคับน้ำให้ไหลมานี่ค่ะ
อืม
แล้วก็ไปทางพู้นจั่งซี้ค่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าสิเอาลงไปเลยมันบ่ได้ เพราะว่าที่เรามันเอียง
อื
ค่ะ มันเอียง
ม ก็เลยต้อง ก็คือที่ขุดไว้หม้องนี้ก็ หนึ่งล่ะเป็นความชื้นเนาะ
แม่นค่ะ
สองเราก็สิได้เลี้ยงปลาเลี้ยงหยังนำมาอีก
แม่นค่ะแม่นแม่น
นะครับอันนี้ก็คือ สาเหตุว่าเป็นหยังต้องขุดแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ครับบัดนี้เรามีการวางโครงการโคกหนองนาเรานี่ในอนาคตให้เป็นจั่งใดกะครับ
อยู่นี่เนาะค่ะ
ครับ
ก็คืออยากให้มันเป็นแบบว่า เป็นหลุมหลบภัยเราซะเนาะ เพราะว่าคือเศรษฐกิจตอนนี้มันบ่ค่อยดีแหมค่ะ
ครับ
การกินการอยู่ หรือว่าโรคระบาดตอนนี้เนาะ สิออกไปไสก็ลำบากแหม
อืม
เออ ก็บ่กล้าออกไปกันเห็นบ่ไปตลาดก็ยังบ่กล้าไป
ครับ
ก็เลยคิดว่าถ้าเรามีของกินตรงนี้หมดทุกอย่าง เราก็บ่ต้องออกไปไสเราก็อยู่ได้เดะค่ะ
อืม
เออ เราอยู่ได้ อาหารการกิน อันแนวที่เราบ่ได้ซื้อก็คือสิแม่นมีหมูมีวัวมีควายล่ะเนาะ
ครับ
กิน <chuckles> เพราะว่าพวกนี้เราก็มันเป็นสัตว์ใหญ่เนาะค่ะเนาะ ก็กินกุ้งหอยปูปลาไปก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ
อื นี่คือเป็นแนวคิดเนาะ
ค่ะ
แนวคิดว่าเป็นหยังจังเกิดมานี่นะครับก็คือเพื่อสิให้เป็น อาหารแหล่งอาหารของเจ้าของนะครับบ่ได้ซื้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้บ่ได้ซื้อนะครับบัดนี้เป้าหมายประมาณอีกจักปีจั่งสิประสบความสำเร็จนี่เนาะ
คิดว่าขอเวลาอีกจัก3ปีเนาะค่ะเนาะ
อีก3ปี
3ปีเนาะภายใน3ปีก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะค่ะ อันใดพอได้กินได้ขายได้อยู่ได้ปลูกได้ออกผลผลิตก่อนก็
อืม ก็จะเป็นตัวนั้นเนาะ
ค่ะก็สิเป็นตัวนั้น
ก็สิเป็นแบบว่ามี พืชระยะสั้นว่าง่ายๆซะ
จ้ะแม่นๆ
อ๋อพืชระยะสั้นบัดนี้ก็สัตว์เลี้ยงระยะสั้น
แม่นค่ะ
ก็อย่างพวกหอยพวกปูพวกปลานี่ล่ะเนาะ
ค่ะค่ะแม่น
แล้วก็พืชระยะสั้นก็คงจะเป็นพืชผักเนาะ
ค่ะ
นะครับตอนนี้เพิ่นก็ได้ลงหยังไปแหน่แล้วกล้าไม้เฮานี่
กล้าไม้บ่คะถ้าเป็นไม้ป่าเนาะค่ะก็สิมี ไม้แดงมะฮอกกานียางนา ไม้ป่านะคะประดู่
ครับ
ก็สิมีไผ่ค่ะสิเป็นไผ่โซนนี้ก็สิเป็นอุโมงค์ไผ่นะคะ
อืม
ค่ะเอาไว้เป็นที่พักผ่อนค่ะ
เนี่ยนะครับโซนนี้เป็นว่างเป้าหมายว่าสิเป็นอุโมงค์ไผ่นะครับในการ
ค่ะ
เฮ็ดนะครับก็มีการปลูกไผ่ทั้งสองข้างไว้ นะครับ นี่ครับมาเบิ่งแบบมื้อนี้คร่าวๆนะครับมาเบิ่งว่าเพิ่นจั่งใดจั่งตัดสินใจมาเฮ็ดนะครับเพราะว่าในเขตนี้นะครับเฮ็ด โคกหนองนา10ไร่นี่มีเจ้าเดียวนะครับมีเจ้าเดียวที่เฮ็ดใหญ่ขนาดนี้นะครับเฮ็ด10ไร่ขนาดนี้นะครับสุดท้ายเราอยากให้ฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นมีใจรักเกษตรไหม
ก็คืออยากให้พากันเฮ็ดน่ะค่ะ
ครับ
เฮ็ดซะมันดีมันดีอีหลี ถ้า คืออยากให้เบิ่งหลายหลายคลิปที่เพิ่นพากันเฮ็ดเนาะค่ะเนาะคือมันมีความสุขอีหลีได้เฮ็ดแล้วมีความสุข
ครับ อื
แม่นเมื่อยปานใดก็คือจั่งมันบ่เมื่อยแหมค่ำแต่ละมื้อนี่ค่ำเร็วเร็ว
ม ครับ
ตื่นเช้ามาตี
อืม
4ตี 5นี่ค่ำเร็วแรง
ครับ
เหมือนกับแบบมันมีความสุขในการได้เฮ็ดน่ะค่ะ
อื
ค่ะ
มอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่ได้ก็คือความสุขทางใจเนาะ
แม่นค่ะ
ในการมาเฮ็ดหม้องนี้นะครับในการมาเฮ็ดหม้องนี้
แม่นค่ะ แม่น
อันนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับอีกให้เพิ่นได้อีกโดนเติมเนาะ
อือค่ะ
สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมเพิ่นใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาคุยถึงแนวคิดของเพิ่นนะครับแล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศโคกหนองนา
ค่ะ
ใหม่นะครับของพิกัดอยู่ไสก่อนอยู่นี่
พิกัดบ่คะบ้านหัวเลาตำบลบกอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ครับคันพ่อแม่พี่น้องเพิ่นสนใจอยากสอบถามอยาก แชร์ประสบการณ์นี่มีเบอร์ให้เพิ่นบ่
เบอร์โทรเนาะค่ะ 088 357 7756ค่ะ
ครับ ครับติดต่อทางมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณคุณแอลนะครับภูมิรินทร์บุญเจริญอยู่บ่
ค่ะบุญเจริญค่ะ
บุญเจริญนะครับมาให้ผมบ่าวรุทธ สีเกดพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมไรหน้าสวนผสมแห่งใหม่ของเพิ่นนะครับบ่แม่นเนาะโคกหนองนาเนาะโคกหนองนานะครับพ่อแม่พี่น้องครับ โอกาสหน้าจะมาเยี่ยมใหม่อีกนะครับเพราะว่าโอกาสตอนนี้เฮาก็มาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดแล้ว ทิศทางเป็นจังไดนะครับคันเพิ่นประสบความสำเร็จหรือว่ามีหยังเคลื่อนไหวสิพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามอีกเทื่อนึงนะครับมื้อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ